เอาใจเพื่อนๆสายนักกินนะคะกับ สิบสอง ร้านเด็ดที่เราคัดสรรมาตลอดการเดินทางตั้งแต่เมืองโอซาก้าผ่านทากายาม่าโตเกียวแล้วก็จบที่คาวากุจิโกะค่ะ รับรองว่าเพื่อนๆไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เรามาเริ่มกันที่เมืองโอซาก้ากันเลยค่ะ ร้านแรกที่เราจะไปก็คือร้านปิ้งย่างกิวคากุ ย่านโดทงบุรีค่ะ ร้านนี้นะคะ
อร่อยแน่เลือดกบปากแน่
จะมีเมนูสองแบบ ก็คือแบบบุฟเฟ่กับ à la carte เมนูเนี่ยก็จะมีเมนูภาษาอังกฤษเราสามารถที่จะสแกนผ่านมือถือแล้วก็จิ้มเลือกเมนูได้เลยค่ะ ที่เด็ดของเขานะคะก็คือน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มของเขาจะมีมาให้แล้วแบบจิ้มกับเนื้อวากิวอันนี้เราสั่งมาอร่อยมาก ถ้าเราสั่งแบบบุฟเฟ่นี่ก็คือเขาจะจัดเป็นเซตมาให้เราอะนะคะ แล้วก็จ่ายตามราคานั้น แต่ที่บ้านเนี่ยเลือกสั่งแบบ à la carte ก็คืออยากกินเนื้อจานไหนก็จ่ายราคานั้น วิวร้านก็จะอยู่เลียบกับคลองโดทนบุรีค่ะ ตลาดคุรุมงหรือครัวแห่งโอซาก้าค่ะ
อันนี้เขาบอกว่าโมโรตาชิ
ที่นี่เพื่อนๆนักชิมมาแล้วจะไม่ผิดหวังเลยค่ะ เพราะมีอาหารขายตลอดสองข้างทาง ทั้งที่เป็นสตรีทฟู้ดแล้วก็ร้านค้า อันนี้เราแวะชิมปลาไหลย่างกับหอยเชลล์ย่างค่ะ
ลูกวางไว้เลย
แล้วเดี๋ยวเราจะแวะเข้าไปทานซูชิสายพานกัน
ของเราหยิบมาเลย
ออกจากโอซาก้ามาที่เมืองทากายาม่าค่ะ ร้านนี้อยู่ในมิชลินไกด์นะคะ ชื่อว่าเลอมิดิรีสอร์ท เจ้าของร้านเนี่ยชื่อว่าเชฟทากามิคัตสึโนริค่ะ อันนี้ก็คือเมนูแนะนำของเขาเลยค่ะ ชื่อว่าฮิดะสเต็ก เมืองทากายาม่าเนี่ยมีชื่อเสียงเรื่องเนื้อฮิดะค่ะเป็นเนื้อประจำเมืองของเขา ถ้ามาเที่ยวทากายาม่าก็ต้องลองชิมเนื้อฮิดะกันดูนะคะ อันนี้เราสั่งฮิดะฮัมเบอร์กมาด้วยค่ะ แล้วก็มีสปาเกตตี้คาโบนาร่าให้เด็กๆ มาลุยกันต่อที่ร้านทาคุมิยะปิ้งย่างยากินิกุค่ะ ร้านเปิดบริการอยู่บริเวณชั้นสองนะคะ ชั้นล่างเขาจะขายเป็นประเภทเนื้อที่แบบสามารถซื้อกลับไปทำอาหารที่บ้านได้ นี่คุณพ่อเขาสั่งเป็นไวน์แดงมาทานกับเนื้อฮิดะย่างค่ะ
แปดร้อยแปดร้อยเยนมันเท่าไหร่
ปิ้งย่างยากินิกุเนี่ยลักษณะเด่นของมันก็คือจะปิ้งบนตะแกรงเตาถ่านค่ะ ทำให้เนื้อสุกพอดีแล้วก็เอ่อจะให้กลิ่นหอม ในเซตเนื้อย่างของที่ร้านเนี่ยก็จะมีข้าวญี่ปุ่นแล้วก็ซุปมาให้ด้วยนะคะ แต่ที่แบบชอบมากๆก็คือซูชิหน้าเนื้อฮิดะค่ะ อันนี้เลยแบบ โอ้ ตายไปเลย เข้าโตเกียวมาแล้วนะคะ อยากจะชวนเพื่อนๆมาร้านสไตล์อิซากายะกันค่ะ ชื่อว่าร้านอิโซมารุซุยซัง อาซากุสะ แวะไหว้พระที่วัดเซนโจจิแล้วก็มาทานอาหารกันที่นี่ได้เลยค่ะ เมนูของร้านนี้นะคะที่แบบแนะนำก็คือมันปูย่างค่ะ แล้วก็เราก็สั่งเป็นซาซิมิรวมทะเลปิ้งย่าง มีแซลมอน มีข้าวผัด ให้เด็กๆได้ทานด้วยนะคะ เมนูอาหารเนี่ยก็จะสั่งผ่านแท็บเล็ตของทางร้านมีเมนูภาษาอังกฤษด้วยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่มาย่านเวโนะนะคะ เรามีร้านแนะนำคือร้านชาบูไซค่ะ ชาบูชาบูก็ประมาณสุกี้ยากิแบบสไตล์ญี่ปุ่น ที่เอาเนื้อมาจุ่มกับไข่ดิบ มีน้ำซุปสามแบบก็คือแบบน้ำใสขาวขุ่นแล้วก็แบบเผ็ด ส่วนพวกเนื้อเนี่ยเราจะสั่งเป็นเซต อันนี้ก็คือเนื้อวากิวนะคะ มีเนื้อหมูแล้วก็เนื้อไก่ ส่วนพวกผักเนี่ยจะอยู่ที่บาร์ตรงกลางก็เดินไปตักได้ไม่อั้นค่ะ ร้านอยู่ชั้นสองนะคะ ของห้างอุเอโนะโมริค่ะ ถัดมาอีกนิดนึงนะคะ ชื่อว่าร้านเบียร์ฮอลกินซ่าไลออน อยู่ที่อาคารอุเอโนะสามหนึ่งห้าสามค่ะ
ข้าวแดง ดูดีนะ
เป็นร้านที่ขายเบียร์สด แต่มีอาหารนานาชาติให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ เราสั่งมาทั้งพิซซ่า ไส้กรอกรวม มักกะโรนีอบชีส ข้าวโอมุไรซ์ด้วยค่ะ แล้วสำหรับคอเบียร์นี่ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะร้านนี้มีเบียร์สดให้เลือกถึง แปด ชนิดด้วยกันค่ะ เราเดินข้ามฟากจากสวนเวโนะมาที่ตลาดอเมโยโกะได้เลยค่ะ ที่นี่นอกจากพวกเครื่องสำอางข้าวของเครื่องใช้ที่จะซื้อกลับแล้วนะคะ สตรีทฟู้ดก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ห้ามพลาด ที่นี่มีขายตลอดทางเลยค่ะ ทั้งพวกอาหารทะเล ทาโกยากิ โมจิ ผลไม้ อันนี้เราแวะซื้อผลไม้เคลือบช็อกโกแลตทานกันค่ะ ถ้าพูดถึงราเมนสไตล์โยโกฮาม่านะคะ ก็ต้องอิคาคุยะราเมนค่ะ ร้านนี้มีหลายสาขานะคะ โดยเฉพาะในชินจูกุ มีทั้งซุปทงคัตสึ ซุปโชยุ แล้วก็ซุปเกลือค่ะ แต่ร้านนี้เราต้องบริการตัวเองนะคะ โดยจะมีตู้แบบนี้ค่ะ เลือกเมนูหยอดเงินได้รับตั๋วมาแล้วก็ให้พนักงานได้เลยค่ะ น้ำทุกอย่างบริการตัวเองค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่มาดิสนีย์แลนด์นะคะ Beck Coffee Shop ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่อยากให้ได้ลองกันค่ะ ที่นี่นะคะข้าวแกงกะหรี่อร่อยมาก เห็นหน้าตาแบบนี้น้ำดำๆแบบนี้นะคะ เหมือนข้าวแกงกะหรี่ของใจโกะ มันทานคู่กับข้าวที่ผสมธัญพืชนี้ได้อร่อยมากๆ แล้วก็แซนด์วิชค่ะ ร้านนี้นะคะอยู่ตรงประตูทางออกของดิสนีย์แลนด์สถานีไมฮามะค่ะ พาเด็กๆมาทานก่อนเข้าไปดูขบวนพาเหรดก็ได้นะคะ มาต่อกันที่เมืองคาวากุจิโกะเลยค่ะ มาดูฟูจิชัดๆกันที่ร้าน Japanese Restaurant Mountain Fuji View ค่ะ ร้านนี้เป็นเมนูง่ายๆนะคะ พวกข้าวแกงกะหรี่หมูทอด ราเมน โซบะ อุด้ง ในร้านตกแต่งสวยงามค่ะ ร้านอยู่ชั้นสองนะคะ ตรงข้ามกับสถานีคาวากุจิโกะ และนี่คือวิวเด็ดของร้านค่ะ ร้านที่มีชื่อเสียงอีกร้านหนึ่งของเมืองคาวากุจิโกะคือ Royal Host Fuji Yoshida ค่ะ เมนูแนะนำของเขาคือแฮมเบอร์กค่ะ เป็นร้านอาหารประเภทครอบครัวมีกุ๊กประจำร้านปรุงอาหารนะคะ มีทั้งอาหารญี่ปุ่น แล้วก็อาหารนานาชาติภายในบรรยากาศดี เหมาะสำหรับพาครอบครัวมาทานค่ะ